ทำไม่ทัน มีแต่งาน
ทำงานไม่ทันเลยครับช่างนุ
กลับไปก็เปลี่ยนทางอีก ถังนี้ก็ขาย ขายยาวก็บอกเลย
โอ้ อันนี้อะไร คาราโอเกะป่ะพี่
ร้อยเราผิด
<laughs>
ก็เกินเนาะ200 ลิตรหรือเปล่าไอ้นนท์
ไม่รู้200 ลิตรแหละเท่าพี่ธงมั้งนี่
เนี่ย200 ลิตรแน่นอน
ดู power ของผมก็ใส่เยอะเหมือนกันนะก็ต้องซื้อ power ใหม่หมดเลย
ต่อเลยทั้งลำ
ปลีก แต่ดอกซับมีแล้วใส่ดอกเดียวพอ
นั่นครับ นี่มันรถนี้ก็
ไม่แล้วเมกามันหัวมันยุบแบบนี้ไหมพี่
ไม่กล้าน่าจะเรียบ
ใส่ดอกเดียวอะ
ก็เสียงกลางเราจะใส่ข้างนอก
น่าจะเรียบ
ทำตู้นอนแล้วก็ใส่ดอกตรงนี้ก็พอแล้วมั้งดอกเดียว
ไม่ใส่นะครับ
แล้วแต่เจ้าภาพเลย
เพราะว่ามัน
แล้วแต่สั่ง
ใส่ปุ๊บประตูมันจะหนัก
ว่าจะเอาเสงบแบบแค่ไม่เกิน30,000พอ แต่ว่าจะจ้องแยกแบตด้วย เอาธรรมดาพอครับ ไว้ใช้งาน
5,000แต่ชื่อ อันนี้ก็เรียกเทอร์โบเหรอ
ขับกลาง
VTS ว่ะ
ขึ้นตู้แล้วครับ
ติดไหม
เอาแบตออกจิ้มสตาร์ทติด
จิตใจสงบเลยครับทำงานอยู่ตรงนี้ช่างนุ
ติดไหมลองดูดิ
ฮะ ติด
ชาร์จแบตไว้ ติดอยู่ขนาดนี้
ไม่ได้ต่อวอนะ ไม่ได้ต่อวอเนี่ย
ไหนสตาร์ทชาร์จ แบตหน่อย
ใช่ไม่เห็นมีวอเลย <laughs> โอ้ดังเลย ฮะ ในวัดเลยนะ <laughs> ขนาดแค่ตัวเดียวนั่นนี่ ขนาดแค่ตัวเดียว
เดียวตัวสองมันจะขนาด แต่เวลากดถ้าสองตัว สามตัว ลาก ไป
ขึ้นตู้แล้วอ่ะ
มันไลฟ์สดนี่มันร้อนออกจากไหม
พูดเลย หอน เอาไหม โอ้ ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ ประมาณ 4-5 วัน ชอบบ่
มีคนเปิดวิดีโอไว้ไง
โอ้
นี่นะครับ น่าจะเปิดแล้วนะครับของคนขับนะแล้วก็คนดู
<coughs> ของผมก็แบบนี้แหละดูไปแล้วเดี๋ยวจะมัดจำไว้ก่อน พอจะตีโนนให้มันเท่าเสมอนี้มันเลยครับ แล้วก็ slope ลงนิดหน่อย หรือไม่ก็มาอย่างนี้แล้วก็ให้มันโค้ง ของผมก็ทำหมดเหมือนกันครับนี่ อันนี้ตัวยกหัว 12,000ใส่เหมือนกันครับรอชม เจ้าขุนเงิน แบตก็แยกครับแบตแยกเหมือนกัน ผมไม่ใช้แบตรถแล้วนะเพราะว่าเข็ดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะแยกแบตเลยครับ แบตรถก็ส่วนแบตรถไป
เช้าบอกว่า
แล้วก็ แบตเครื่องเสียงก็ส่วนแบตเครื่องเสียงครับ power ก็น่าจะเป็น แบบนี้แหละดูไปแล้ว หรือไม่อาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะ ขับกลางแต่ขับกลางตัวนี้แหละ อันนี้ว่าปรีพี่ โอ้ อู้หนักด้วย น่าจะในไส้น่าจะไม่ธรรมดา <laughs> จ้อยกันหน่อย ช่างนุ โอ้ในวัดเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราจะเปิดสามช่าก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอฟังสามช่า แค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวพระตื่น พระตื่นหมดแล้ว <laughs> รถกระบะ รถช่างนุครับ อุปกรณ์ พี่ทำคนเดียว โอ้ ต้องหาลูกมือแล้ว
ผมมีลูกน้อง
นี่น่าจะเป็นแบบ หรือเปล่า
ซื้อไม้
จะตัดแบบป่ะพี่
เปล่าต้นแบบ
อืม
ไม้หมด
ปรีล่ะปรีก็ขึ้นเป็นไม้เลยวะ
ใช่ คุยกับจอ
ไม้หมด ต้องไปซื้อไม้เหรอ โอ้ไม้หมด
หลายคันเลย
คันนี้เริ่มทำยัง
เยอะนะ
นี่นะ โอ้
จ่ายตังค์เมื่อกี้
โอ้
เดี๋ยวเรา
โอเคครับ
ร้านทำพร้อมกัน
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายครับ